สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ใคร
คุณยายเบนเทนจ้า
รู้อยู่แล้วนะว่าใครอ่ะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
อ๋อจ้า
ทำไมอ่ะ
เปล่าจ้าไม่ทำไมหรอกพอดีมีเรื่องรบกวนหน่อยจ้า
มันเรื่องอะไรวะ
คือตอนนี้คนไทยลำบากมากเลยจ้ะ
แล้วยังไง
คืออยากจะขอโชคลาภหน่อยจ้ะ
ฮะ
ขอโชคขอลาภหน่อยจ้า งวดนี้ต้องวิ่งตัวไหนบ้างจ๊ะ
ไม่รู้ไม่สนใจ
สักนิดเถอะจ้าหรือว่าช่วยช่วยกัน
ทำไมอ่ะมันจะไปจะตายกันหรือไง
อ่ะสักนิดเถอะจ้ายายขอเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าเรียกร้องกันมากนักเลยนะทำให้ไปแล้ว
ให้ตัวไหนจ๊ะ
สี่เจ็ด
เจ็ดมาแล้วเลยจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ปะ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 เปล่าจ้า แล้วแกออกไหมจ๊ะ
ออก
ออกแน่เลยจ๊ะ
ออก
ไม่ลุงอะจ๊ะจะลาออกไหม
ไม่ออก อย่ามาพูดส่งเดชไอ้ที่ออกไปเรื่องปลากระป๋องปลากระเป๋งมันมีความผิดก็ออกไปดิ อย่าไปไล่ล่ากันมากนักแหมไล่ล่าเดี๋ยวก็ไล่ล่ารัฐมนตรีออกแต่แล้วเดี๋ยวจะไล่นายกออกก็กฎหมายก็มาอย่างนี้มาไล่กูสิ ไล่สิไล่ให้ได้สิ ผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออก